สบายดีทุกคน
ไปเอาอยู่หันบ้าง
จุดไปอยู่ไหน
นี่แหละ มันคนละห่านกัน มีสิแพงอยู่บ่ใช่
จักสอบ
เอาหานะ เอาเชียวสิบสอง
หมูทั้งหมูหน่อยหมูใหญ่บ่เลย
หมูใหญ่อันนี้นะ
หมูหน่อยด้วยจ้ะ
หมูน้อยกำลังสิเอานี่แหละ
อืม สบายดีพี่น้องเมื่อนี้ก็
มันกินจักรอบหอดเดือนก็เปลี่ยน
มาซื้อ มาซื้อว่าอาหารพี่น้องให้หมูมื้อนี้
แปด ได้ ขา
หัวอาหารพี่น้อง
หมูน้อย
หมูน้อยนี่จักสอบ
สิบ
หมูใหญ่เด้
อ่า
หมูใหญ่หา
เมื่อไหวก่อน
หมูใหญ่นะซื้อหาหมูน้อยนะสิบพี่น้อง
หมูหมูใหญ่นี่สิประมาณได้เฮิงอยู่
หมูใหญ่เบิด
เป็นเดือนปลาย
เบิดเท่าไรนะหาหมูใหญ่ซื้อหาสอบนะ
หมูใหญ่ ล้านสี่ก็ตกอยู่เกือบสองพันกว่าบาท สองพัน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 สอง
สองพันสองใส่ หมูน้อย
แปด
แปดพัน สอบละ
หกพันปลายแปดพันเจ็ดพันหก ก็บ่ฮอดแปดหาสิซื้ออันนั้นนำเด้
เออไปไปซื้อ มาซื้อว่าอาหารพี่น้อง <coughs> คันรวมๆแล้วก็สิเบิดเป็นหมื่นพี่น้องก็เลย ว่าอาหารได้นี่พี่น้องเอ้ย กิกิแม่กินแน่จะว่าฝนสิตกห่ำซะบ่จักนี่ ซื้อว่าอาหารฝนตกตายแล้วเนาะ ตอนมาอีกที่ฮอดพี่แหละ มาแม่แหละมาหามพี่ ว้ายโอ้ยมันแตกนะบอกมามึง
ไปเฮ็ดขนาดนี้ ขาดแล้วนี่
เรียนกระสอบกระแสบ
รับไว้พุ่นเลย อ๋อไว้นี่เลยไว้ห้องเลย รับรับเขาในในพี่โรจน์ยังมา แล้วเอาแนวห้องเอาห้องมาก่อนก็ได้ มานี่หามน้ำกุยนะเออ
ให้มันแบกเลยนะ
นี่
คนคือว่ามันแบบว่ากูอยากเฮ็ดผู้เดียวนี่
อ้าว นี่ อ่านมันง่ายก็ยังนี่นะโอ้ย
ทั้งเบิดพอดี พอดีตก ทั้งซื้อยาแล้วก็ซื้อสแลงซื้ออันนะพี่น้อง
เอาแนวมาห้องด้วย
ทั้งหัวอาหารน้อยหัวอาหารใหญ่
มาห้องเหรอ
เบิดอยู่หมื่นห้าร้อยบาท
ห้องก็ได้มันมันห้องเห็น ยังหมด
จะจะพูดออก
ก็ได้เอาเขาง่ายดอก
บ่ได้ข่าวดอกเบิดซ้ำนี่แหละ
อ๋อยังเก็บเครื่องเหรอ
อืมเนี่ยเก็บเครื่องเก็บของอันนี้เก็บหัวหงอาหาร
มันเบิดจะก่อนให้จังเก้ใช่
ขาดเลยเด้ตัวนี้โอ้ยเหี้ยนี่ มาหน่อยมึงเอ้ย
มือแล้วตอนนี้
อืมอย่างเลาะขางท่านี่ก็ได้เนาะ
เบิดก่อนจังเก้ใช่อันพวกหมูหน่อย
ขี่กล้องลูกๆหล่อนนี่
งานได้แต่มันนาน
อืมง่ายทำไมมึงซอกมอกอย่างนี้เอ้าผ้าห้องแลนแลน เฮ้ยผ้าห้องแลนมาสั่น เฮ้ยกินร้ายขี่ร้ายซกมกขนาดเลยพวกมึง โพด หิวบ่เนาะด้วยจ้ะ รวมทั้งเบิดพอดีหัวอาหารสิบหาสอบพี่น้อง หัวหา หัวอาหารหน่อยนี่สิแพงแน่
แพงเกินนะแพงกว่าเรือเพื่อ
เวลาฝนตกฝนลง ก็ผ้าตั้งเฮาก็เอาไว้หน้าแล้วเออเอาไว้เอาไว้แหละไว้แหละไว้กวมหัวอาหารยันฝนสาดฝนหยัง
นี่พยางอันนี้เอาฟ้าไว้นี่เลย เวลาล่างยันมันอ่านนะ
เอาผ้ายางกวมเนี่ยก็ได้ผ้ายางเฮาก็มี
บ่เออสปีด บ่แม่นอันนี้ก็
เดินหมู
ส่วนส่วน
สำหรับหมูน้ำหนักที่หาลูก
มาอะไรมา
กินเลย
มาย่าง
นะจ้ะตัวนี้นะน้ำเอาไป ได้
บ่ว่าจะลวกตัวนี้ มาหาผู้ปลา
ยางนี่นะ
กินมาเลย
ปงลุ่มก็ได้ให้ปงลุ่มโลด
เดี๋ยวกูขึ้นเลยนะ
ข้างล่างเนี่ยมันเอามันมาซักเขาเลย
ให้บักชีเชียเอามาตักเอาเอาอันเอามาตักกันเด้อฮามเบียเอ้ย
เดี๋ยวนะเบี้ย
นี่ส่ง ผู้เบอร์สิบแปด บวกหนึ่ง กินแบบดูด
แล้วก็แต่ช่วงมันกินแล้วก็ที่เบิ่งน้ำล้าง
มันเป็นจังสี่ได้พี่น้อง
ไอ้ห้องเขาหัวหานบ่
ส่งสนามก็ได้เขาจะว่าส่งชัวอาหารนะมัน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 บ่อยากเห็นผลปานใดส่งสนามแล้วมันสิเห็นผลไวเขาจะว่ามันกินเด้มันกินแล้วมันก็สิผุว่าซั่น
ให้กินหมดบ่นี่
จังแหละก็ให้กินโหลดบ่ได้จังได๋แหละถูกถาม ถามเสี่ยวจะรู้เออมีหูหมูน้อยๆนะนี่ เท่นี่เท่บ่ให้มันเปื้อนพี่น้องนะ มันเปื้อนบ่ให้มันเปื้อน ไปเบิ่งพญาเลินปูกระเบื้องก่อนพี่น้อง พี่ก็ได้เอาอะไร
เอาไปเลยไปอย่างเลย
ฮะ
ไม่บ่เสี่ยงบ่
โอ๊ยจะมาเบิดตึกนั่นนี่
จังว่าแหละ
เอาไปเลยลูก
ก็เบิ่งเบิ่งเอาได้เหลี่ยมมันก็พอ
เจ้าของข้อยเขานี่นะ
ค่อยแล้วกับเจ้าก็เบิ่งที่เสื่อมนะขนาดมันห่างกันนี่มันติด
อืม
แต่มันเขาไม่แจนั่นนะ
ข้อยเขาเลย เอาตัวนี้ลงแบบนี้ เอาเสี่ยง
เอาจอ
อร่อย
หืม
บ้านนะ
สำคัญ
เอาก็เอาเม็ดเอาเม็ดหนึ่งละ เอาร้อยห้าสิบ
โอ้ยไม่ใช่เตียงนะมามา มันแก่ถึงเตียง
เขาจะหากระใส่ได้แต่บานประตูเขาจะกระสิแอมเลยเนาะ สี่คนเห็ด สี่คนวะ
มันแย่มันละ
หึ
มันหายมันแย่หมด
อืมก็แอมบ่วะนี่
โลดอะไรนะ บ่
มึงว่าหยัง
เดี๋ยวเที่ยวทางปูนโอ้เขาเทปูนไหนบอก แต่มันไม่เป็นไรมันมันสไลด์สอบหัวใจค่ะมันสอบกันเนาะ
หลังมันเมื่อยยาก่อน อยากอยากจะปูนอ่ะ
ผู้ชมปูนบ่อยนะ
โอ้ยผสม
ไผบ่าวสิแหล่หรือไผ
ดีด้วย
หมดหาเสือมัน
โอ้
น่ากับไฟ
อันนี้นะตัวละสองพันเอ็ดได้นี่พี่น้องเนี่ย มีลุงคนหนึ่งเนาะพี่น้องเรามาคอมเมนต์ว่า ถ้าซื้อหมูน้อยแพงปานนี้เราว่า กำไรนี่บ่เห็นเราอ่ะ ก็บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องเราว่าหมูหมูพันธุ์ขาวนี่มันต้องกินหัวอาหารก็แม่นล่ะพี่น้องหมูมันก็กินหัวอาหารแหละเนาะ ก็
บ่กินขี้แกเออกินขี้ฮักแบบนี้เอาสิ
เห็นน่ะ
หมู
อัน เห็นเขาเจ้าเลี้ยงก็ได้อยู่ได้แหละพี่น้องช่วงช่วงเฮาซื้อนี่ยังยังยังถือช่วงหมูหมูลงอยู่ได้นี่พี่น้องก็เจ้าว่าเพราะว่าช่วงวางเดือนก่อนนี่มันหมูตัวละ สองพันสองร้อย ตัวพันสองตัวละ สองพันสองร้อย ตัวละ สองพันสี่ร้อย แต่นี่นะหมูลงเหลือตัวละ สองพัน สองพันเอ็ด นี่เนาะ เฮาก็ถือว่าเฮาซื้อราคานี่ก็ลดลงอยู่เนาะ
ไม่ต้องใหญ่กูหมวยแหละ
ว่าเพื่อนว่าลุงเพิ่นว่าก็ขออนุญาตเอิ้นลุงซะเนาะเพิ่นก็แก่แล้วเนาะ เพิ่นมาคอมเมนต์นั่นแหละพี่น้อง
ก่อนนี้
เพิ่นก็ว่า ถ้าซื้อในราคานี้น่ะกำไรน่ะบ่เห็นเพิ่นว่า ก็สิบ่เห็นแต่เฮาซะบ่เนาะแบบว่าเขาเจ้าซื้อไปเลี้ยงคนอื่นเขาเจ้าซื้อไปเลี้ยงเขาเจ้าก็ยังเห็นหั้นนะเขาเจ้าก็ยังได้ผู้เขาเจ้าเลี้ยงก่อนหั้นนะ อ่ะคันสิบ่ได้แต่เฮาก็ให้มันบ่ได้ซะเนาะ เพราะเพิ่นว่าหั้นนะเนาะพี่น้องคนก็เลี้ยงเบิดบ้านเบิดเมืองราคานี้ก็เขาเจ้าก็ซื้อกันเบิดบ้านเบิดเมืองบ่แม่นว่า บ่แม่นว่าสิมีแต่เฮาผู้เดียวมารับหูรับตาซื้อในราคาตัว สองพัน ตัว สองพันเอ็ด นี่บ่แม่นได้พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าก็ซื้อกันเบิดทุกคนนั่นแหละถ้าสิคุณถ้าสิซื้อหมูน้อยไปขุนน่ะก็ในราคานี้คือกัน แต่ว่าถ้าซื้อในช่วงเดือนก่อนๆน่ะตัว สองพันสองร้อย หรือตัว สองพันสี่ร้อย แต่ช่วงนี้น่ะเขาเจ้าเอาหมูลง มันก็ลงส่ำนี้แล้วเนาะ ลงตัวละร้อยก็ยังว่าลงได้พี่น้องเอ้ยก็เลี้ยงไปนี่แหละเฮาก็บ่มีอันนั้นเนาะแบบว่า เฮาก็บ่ได้เคยเลี้ยงมาก่อนหั้นนะพี่น้องเฮาก็บ่ได้มีประสบการณ์คันบ่เลี้ยงเฮาก็บ่ฮู้คันบ่เห็นเฮาก็บ่จักเนาะ ได้บ่ได้ก็ท่าเบิ่งไปนำกันนี่แหละพี่น้อง
เอาไว้คุ้มมันนะ
ได้หรือบ่ได้ก็เดี๋ยว เฮาก็ยังบ่ได้มีประสบการณ์ในการเลี้ยงหมูก็ครั้งแรกในชีวิตคือกันพี่น้องที่สิได้มาเลี้ยงหมูนี่ ก็มีแต่ว่าท่าเบิ่ง
ฮ้อน ฮ้อนและบ่มีน้ำแน่
ท่าเบิ่งไปนำกันพี่น้องเอ้ย ท่าเบิ่งไปนำกันว่ามันสิได้บ่หรือจั่งใด หากที่แน่ๆนะเห็นคนอื่นเลี้ยงเขาเจ้าก็ว่าได้
อ๋อ
ได้กว่าได้กว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเขาเจ้าว่าเพราะว่ามันหมูนี่มัน
ป่าเก็บแผงใส่
สามเดือนถึงสี่เดือนก็ได้ขายหั้นนะ
มัน
ได้กว่าเลี้ยงงัวเขาเจ้าว่า
บอกมันต้องไปตามคุณถึงแดดแห้งนะหอ
เลี้ยงงัวผัดหลายหลายเดือนหลายปีเนาะเพื่อเราสิได้ขายบ่พื้นงัวก็เดะ
อะไรเอาอาหารมา
เขาเจ้าผู้เคยเลี้ยงมาก่อนเฮาก็บ่แม่นสิบ่ศึกษาสิบ่ถามก็ถามพี่น้องทั้งถามทั้งศึกษาแหละเพียงแต่ว่าเฮาบ่มี
มึงจับบ่น่ะ
เพียงแต่ว่าเฮาบ่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงซื่อๆแต่ว่าเฮาก็เฮาก็ถามผู้เขาเจ้าเลี้ยงก่อนคือกัน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คือไปเอาคือไปเอาหมูนี่ก็เขาเจ้าผู้เลี้ยงก่อนพาไปเอาพี่น้องก็หารถเราไปเอา พ่อใหญ่เขียวหัน เราก็เลี้ยงหมูมาหลายปีแล้วเนาะ ถามเลาเราก็ว่าพอได้ก็พอได้แต่ว่าเราจังเลี้ยงมาเท่าทุกมื้อนี้เนาะคันมันบ่ได้น่ะไผก็ต้องเลี้ยงปีเดียวแล้วเขาก็หย่าเบิดหั้นแหละแต่ว่าอันนี้เห็นไผเลี้ยงก็คือจังว่าได้แล้วคนอื่นเขาก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงต่อๆไปหั้นนะ ก็สิมาบ่ได้ตั้งแต่เฮาก็สิ ก็สิบ่แม่นแนวติเนาะ เฮาก็
มูมูตัวนั้นขี้ห้ำเต็มขวดในมูตัวนั้น
เฮาก็เรียนรู้ไปนำ
นั่นนะ
เขา
เบิร์ดเป็นนาง
คนอื่นผู้เขาเจ้าเคยเลี้ยงที่ผ่านมาเขาเจ้าก็เฮาถามประสบการณ์จากเขาเจ้าเขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าก็พอได้อยู่เนาะเลี้ยงหมูเลี้ยงหยังนี่ก็
เอาตัวเองออกมาจาก
ก็พอได้ใช้ได้จ่ายนำหมู ก็พอได้เป็นอาชีพหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเว้าง่ายๆก็เนาะ คันมันบ่ได้ก็เขาเจ้าก็คือสิหย่าแล้วเฮาก็เห็นเขาเจ้าเลี้ยงต่อไปอยู่ผู้เขาเจ้า เลี้ยงหมูขุนก็ นี่เด้พี่น้อง ตรงข้ามกับอันหน้าเฮานี่ก็นี่พ่อเฒ่านี่นะเราก็ขายไปหลายงวดเราก็ยังไปซื้อหมูขุนมาเลี้ยงเราก็ซื้อโตราคาส่ำกันกับเฮานี่แหละคันว่ามันบ่ได้เราก็หย่าละเนาะ อันนี้เราก็ยังซื้อมาเลี้ยงต่องวดใหม่อีกแล้วค่ะก็แปลว่าเขาเจ้าก็ยังได้เขาเจ้าจังเลี้ยงต่อ ก็สิมาบ่ได้แต่เฮาผู้เดียวนี่มันก็สิโพดดอกเฮ้ย
ถ้าจะซื้อมาสองพันสองกัน
แล้วแห่งเออเราก็ซื้อราคาเดียวกันกับเฮาซื้อนี่
เพราะเราหามีสีดำกันมา
บ่
อืมเอ้า เขานอนอยู่ได้เนาะ หมูอันนี้มันก็กินหัวอาหารอยู่แล้วเนาะ
เขาตอนแล้วเขาบีบออกเบิด
ก็กินอาหารเบิดซุคนหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเลี้ยงนี่ก็เด้
เห็นบ่เมียน่ะ อันนี้
เฮาก็ศึกษาเรียนรู้ไปนำเนาะ
หยัง
คันเบิ่งบ่เป็นกระท้องร่วงตายเบิดเผาว่ะ <laughs> สิว่า <laughs> ลุง
ยังเบี้ยได้พายกอดนะ
ลุงลุงเพิ่นว่าคอมเมนต์เนาะ
อันนั้นคือนะ
เฮาก็เบิ่งแหล้วเนาะพี่น้องก็
แมทแมทแมท
ไผสิให้มันตายเนาะว่าพื้นว่าหั้นนะพี่น้องเฮาก็เบิ่งมาแล้วเฮาก็เบิ่งเฮาก็ดูแลเฮาก็ศึกษาไปนำเลยเนาะ ตั้งใจเลี้ยงปานนี้เนาะพี่น้อง เฮาก็ศึกษาเบิ่งนำเนี่ยแหละเรียนรู้ไปนำ
แม่ตัวจะได้นะประมาณนี้แหละ แม่ที่ว่าเขาให้นะประมาณนี้ แม่ตัวนี้ตัวดำน่ะที่เงาประมาณนี้ แม่น้อยชุดสองตัวน่ะประมาณน่าจะนี้ น่าจะเดี๋ยวเขาเนี่ยขอบมันสักนิด
เอาพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้แล้วจ้ะพี่น้อง
นี่มันหา
เมื่อก่อน